ไง หนูโชคลาภ อ๋อ เออ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิง น้องๆ หนูๆ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรนำไปทำตาม และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ
สวัสดีจิโกวันนี้เรามาเจอกันที่เกมหนูโชคลาภนะครับ เรามีทุนมาห้าร้อยเราจะมาลองกันที่เบ็ด สามสิบกันดูก่อนดีกว่าท่านผู้ชม ไปกันเลย ไงครับ เงียบเลย โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรครับ ไง โอ้ ยังไง อุ้ย รู้เรื่อง รางวัลก้อนโต พันสองครับท่านผู้ชม ไงต่อ ไงต่อครับ ไป อุ้ย จักรจี้อ่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ ไงต่อ มีอีกไหม มีอีกไหมครับ หนูโชคลาภหนูโชคลาภ อุ้ย จักรจี้อ่ะ สามร้อยหกสิบ ไงครับ อุ้ย จักรจี้ เท่าไหร่หกร้อยครับท่านผู้ชม ไง หนูโชคลาภ อ๋อ เออ ไงครับ โอ้ยจักรจี้อ่ะ ไงครับ ไงต่อ โอ้ยมาแก้วมาแก้ว ยังไง จบแบบสวยๆอ่ะโอ้ย จักรจี้ จักรจี้อ่ะ ไงต่อครับ มีอีกไหม โอ้ยจักรจี้สามสิบบาท โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแก้วมาแก้ว ยังไงครับ ไง ไงครับ ยังไงครับ ยังไง ยังไงครับแบบขอแบบสวยๆครับ โอ้ย จักรจี้อ่ะ ไง โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ยังไงครับ ยังไง ขอลงแบบสวยๆอะ แบบสวยๆสิ ไงยังไงยังไง จบแบบสวยๆครับ ยังไงครับ โอ้โห สวยจริงดอกนี้เก้าร้อยขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม